นี่นี่นี่โซเฟอร์สิพาสิพาไปชมวัดมื้อนี้อันนี้เพิ่นสายบุญเพิ่นฮู้จักวัดดี <laughs> ก็เลย
ค่ะเพิ่น
มีโซเฟอร์พาไปพร้อม
ก็ใช่
มื้อนี้สิพาไปชมวัดจ้าวัดอยู่ในอำเภอปะคำนี่แหละ
ก็อยากไปอยู่แล้ว ก็อยากไปอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นวัดสายวัดป่าแม่นบ่
แม่
วัดป่าพง เออวัดป่าพง อันสาขาใดบุของเฮาที่ไป
ค่ะ เก่าบ่ไปเบิ่งก็ได้ไปวัด
เด้อ มื้อนี้โซเฟอร์เสียงบ่มีเสียงอ้อยอ้อย <laughs> ตอนนี้เฮาก็มาถึงข้างวัดพอดีจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องทางเข้าวัดพอดีตอนนี้เฮาก็มาถึงวัดเรียบร้อยเอ้าทางเข้าคือน้อยแท้
ไอ้
นี่ล่ะ นี่อันนี้ก็สิเป็นวัดป่าเด้อจ้ะ อุ้ยต้นไม้งามๆน่ะอยู่ไกลอยู่แต่ว่าได้มาแต่ยามเพิ่นมีบุญ ได้มาแค่สองเทื่อหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันหมู่บ้านติดกัน นี่ตอนเข้ามาก็สิโอ้เป็นต้นไผ่ ต้นไผ่อย่างงามเลยพี่น้อง นี่สิเป็นไผ่กอใหญ่ๆ บรรยากาศร่มรื่น <laughs> อันนี้
ก็เคยได้ยินอยู่ดอกแต่ว่า
โชเฟอร์คนสวยเพื่อนสาวพามาเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาทำบุญมาทำบุญไหว้พระ
จริงค่ะ ขึ้นมาแล้วเราก็จะค่อยย่างลงไป
อยู่ไกลก็จริงอยู่แต่ว่าบ่ บ่ค่อยได้มาได้มาจำได้ว่ามาสองเทื่อ ทางนี้ก็สิเป็นสาน้ำเดี๋ยวบ่ทันได้เห็นดอกเดี๋ยวลงไปสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ค่อยย่างลงไป
บริเวณวัดก็เงียบสงบดีอุ้ยเพิ่นมีไก่ป่า
มีศาลา
เพิ่นมีไก่แจ้บักหลายเลย
ไกลเพิ่นบักหลายเดะ
อ่า นี่สิเป็นศาลาหลังใหญ่
มีศาลาหลังใหญ่
นี่บ่ยามเพิ่นตักบาตรเทโวที่เราเห็นที่อ้ายแต่งเอาลงแหม
แม่นแม่น อืม
อืม ไปพี่น้องลงไปชมข้างล่างกันจ้า นี่จ้าพี่น้องในวัดเพิ่นก็สิมีโฮมไซผุนมากับเพื่อนสาว บางนี้ก็สิร่มรื่นเย็นดีดี นี่อยู่ในอำเภอปะคำเด้อจ้ะแต่ว่าอยู่อยู่ติดหมู่บ้าน อยู่ติดหมู่บ้านแม่ทานี่แหละเพื่อผู้ใดได้แวะมาเดี๋ยวสิพามาเล่นมาเที่ยว แต่ว่าเพิ่นเป็นสถานที่ในวัด นี่มีสะพาน
เอาลงไปข้างล่างก่อนบ่
ไปติล่ะ สวยสวยไปเดี๋ยวสิพาไปทั้งพุ่นอีกจ้า นี่จ้าพี่น้องบริเวณวัดเพิ่นร่มรื่นดีดี ไก่ก็หลายหลายพี่น้องมีแต่ไก่แจ้เด้ แต่ว่าอยู่ในวัดเนาะบ่บ่อยากส่งเสียง บ่อยากส่งเสียงดัง ส่วนมากก็สิมีแต่ไก่แจ้ เดี๋ยวสิพาไปรับชมอู้เสียงน้ำตามตาม
เพราะว่า
เพิ่นเฮ็ดดีดี
น้ำเพิ่นมันจะเป็นพัดเด้อแต่เพิ่นแต่เพิ่นแต่เพิ่นจักว่าจักสา
อันนี้ โขดหิน เพิ่นเป็นวัดอันหลายร้อยไร่อยู่ดอกอยู่นี่ เห็ดก็มีออกเด้แต่สมัยตะกี้เคยมาเก็บเห็ดอยู่ในป่า น้ำโตนไหลมาแต่ทางใด เพิ่นเฮ็ด ไหลมาแต่สาข้างเทิงพุ่น อืมเสียงธรรมชาติ พี่หมวดอันลุงแตงละมาพากันมาขนหินอยู่หม้องนี้บ่ โอ้ เป็นคลองน้ำ ในป่ามีมีเป็นตะเกิดเห็ดดีดีเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ในป่าวัดเพิ่นเด้นี่ในบริเวณวัดเพิ่น มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆงามๆ ในป่าก็ชุ่มชื้น ร่มรื่นเป็นแต่ เห็ดออกดีคือหยัง กอไผ่ สวยงามสวยงาม หม้องนั้นเป็นเนินๆจ้ะพี่น้องเป็นแต่เห็ดออกดีดีแต่แต่ตอนสมัยตะกี้เคยมาเก็บเห็ดอยู่เด้ในป่านี่ เห็ดออกบักหลาย แต่ก่อนเคยมาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นบ่ให้คนเข้าแล้วเนาะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าอยู่ในวัดเพิ่น แต่เพิ่นเฮ็ดน้ำโตนไว้นี่พร้อมเสียงน้ำโตนอยู่ไสบุอ๋อพุ่นพุ่นเสียงน้ำโตนอยู่ใต้ศาลาพุ่นเพิ่นเฮ็ด เพิ่น
ท่อระบายลงไป
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเป็นท่อระบายอยู่ข้างล่างใต้ศาลาเด้อเสียงน้ำโตนตุ่มๆอยู่ นี่ วัดเพิ่นก็สถานที่บักใหญ่เพิ่นก็
ว่าสิเอา
ร่มรื่นดีคัก
กล้วยมาถวายเพิ่น ปลูกต้นไม้แห้งมันก็ออกคือกัน
อืมแม่นแม่น อันนี้อิหยังเพิ่นนี่
น้ำตกเพิ่นเด้ยามมันตกเพิ่นเฮ็ด
โอ้สิเอามาใส่ต้นไม้ติ จ้าบัดดีจ้า
เดี๋ยวใส่ต้นไม้
<laughs> อันนี้เพิ่นสิปลูกกล้วยไม้ใส่กับต้นไม้เด้อนี่อันนั้นเจ้าคือบ่ตีอีก เออทั้งลางเดี๋ยวย่านมันเหี่ยออก
เออกับต้นยางเนาะต้นยาง
เอาอันนี้ต้นยางติ
ยาง
ว่าเป็นต้นไห้ต้นไทรต้น อันนี้เพิ่นมาปลูกต้นไม้เอาบุญ <laughs> ให้วัดสวยงาม ชาวบ้านเพิ่นร่วมด้วยช่วยดีดี
เขาธนาคารมาถึงจักเทื่อ โอ้ มันบ่มีรหัสเก่าเฮาบัดนี้มันก็มีข้อกำหนดกฎหมาย มันก็สิมีข้อกำหนดกฎหมาย
งามเนาะ มุมนี่งามงามว่ะ <laughs> เนี่ยไปไทยขึ้นมาศึกษาสิ
โอ้ก็ลืมมาปลูกนี่บ่ค่ะเก่าเฮาแม่นค่ะของเฮา มันหนา
อ๋อมีหลายแบบ
มันมีหลายแบบเลยมาหลายรูปแบบ
เออ
มันออกยากแล้วก็มีใจหลายแล้ว เออเอาไว้
มันกำลังตกดินพอดีอุ้ยปลา
ปลามันกินหมากไส้ ปลามันกินหมากไส้
สระนี่สิใหญ่กว่าหมู่เลยนี่อยู่ในวัดนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมีแต่ปลาตะเพียนเด้นี่ โอ้หล่นลงมาหน่วยใดก็พากัน สวบกับแก๊บกับแก๊บ อืม
จริงๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยกระรอก
เพิ่นมาเลี้ยง
อ๋อ
เนี่ยไอ้
พุ่นแม่เบิ่งแนมไปเหลี่ยมยาบยาบอยู่ เป็นแพเป็นแพเลยเฮาว่ามีแต่ปลาตะเพียนเด้นี่แม่หลาย
แม่นปลานิลสงสัยเพิ่นออก
อืม
สงสัยแล้ว
ปลาตะเพียนถ้าตัวใหญ่ๆนี่มันก็อันนี้เด้ เพิ่นกินบ่บัดทีนี้
บ่แหล้ว
ติ
เพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นสิกินจั่งใดอยู่ในวัด
ยามยามมื้อเช้าอุ้ยปลาอีหยังนี่ตัวบักใหญ่
ปลาดุก ปลาดุกยักษ์
ว้า สาใดก็มีแต่ปลาแตกบึ้มๆอยู่ ปลาบิปลาตายเบี้ยนี่นี่
เพิ่นสิขาว
อืม
ค่ะมัน มันง้อยมีแต่ตัวใหญ่
วัดป่าพงสายสายวัดป่าพงสาขาที่ยี่สิบเก้า อู้ นก เตี้ย นี่ เพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามไปทางใดก็มี แต่หม้องเที่ยวน่ะ นี่ล่ะไทรย้อยไทรย้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิพาไปไสกะ รอติดตาม <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ